เด็กศิลป์หัวใจอาร์ต
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูอรก็จะมาพูดถึงคุณสมบัติของสีขาวกับสีดำนะคะเรามาดูกันค่ะว่าสีขาวกับสีดำเนี่ยเอาไว้ทำอะไร เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าเหลืองแดงน้ำเงินเป็นแม่สีที่เอามาผสมกันแล้วเป็นสีต่างๆได้ ส่วนสีขาวกับสีดำมีหน้าที่ไปเพิ่มค่าน้ำหนักของสีให้เข้มขึ้นและอ่อนลงนั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะครูอรได้แบ่งสีไว้แล้วนะคะเป็น2ฝั่งนะคะฝั่งของสีขาวกับสีดำนะคะแล้วครูอรก็ใส่แม่สีเอาไว้เหลืองแดงน้ำเงินทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะคะจะมาดูกันค่ะว่าการเพิ่มค่าน้ำหนักของสีให้เข้มขึ้นและลดน้ำหนักสีให้อ่อนลงเนี่ยเป็นยังไง มาเริ่มที่สีขาวนะคะสีขาวจะเป็นสีที่ไปลดค่าของสีให้มีความอ่อนลงนั่นเองค่ะ เริ่มกันที่สีเหลืองนะคะครูอรใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้สีมันหนืดเกินไปนะคะ ใส่สีขาวลงไปค่ะ ยังไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะคะครูอรขอเพิ่มปริมาณสีขาวเข้าไปอีกนะคะแล้วเราก็คนให้มันเข้ากันนะคะสีมันก็จะออกมาเป็นเหลืองอ่อนๆเหลืองนวลๆนั่นเองนะอารมณ์แบบสีพาสเทลอะค่ะ เรียบร้อยค่ะสีที่ได้ก็จะเป็นสีเหลืองนวลๆนะคะเป็นเหลืองพาสเทลนั่นเอง ต่อไปสีแดงนะคะใส่สีขาวลงไปในปริมาณที่เราต้องการได้เลยนะคะแล้วก็คนให้มันเข้ากันค่ะ สีที่ได้จากการใส่สีขาวลงไปในสีแดงนะคะ ก็คือสีชมพูนั่นเองค่ะ ถ้าใครต้องการให้ชมพูอ่อนกว่านี้เราก็สามารถเพิ่มปริมาณสีขาวลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปก็เป็นสีน้ำเงินนะคะ เราเอาสีขาวใส่ไปในสีน้ำเงินได้เลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ไม่ว่าเราจะผสมสีอะไรก็แล้วแต่นะ สีที่ถูกผสมกันเนี่ย เราต้องคนสีให้มันเข้ากันเพื่อให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ สีที่ได้จากการเอาขาวใส่สีน้ำเงินก็คือสีฟ้านั่นเองค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับสีขาวที่ไปลดค่าของสีให้อ่อนลงนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มปริมาณสีดำนะคะ เป็นการเพิ่มน้ำหนักสีให้เข้มขึ้นนะคะ การใช้สีดำมีข้อควรระวังอยู่ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของปริมาณสี เราควรจะค่อยๆเพิ่มนะคะ อย่าเพิ่งใส่ไปเยอะ เพราะสีดำถ้าใส่เยอะไปแล้ว มันจะกลายเป็นสีดำแล้วมันก็จะแก้ไขไม่ได้นั่นเองค่ะ เอาสีดำใส่ลงไปในสีเหลืองนิดนึงนะคะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันค่ะ อาจจะดูเข้มๆไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าสีดำเมื่อใส่ในสีเหลืองแล้วมันจะออกเป็นเขียวเข้มๆนั่นเองค่ะ ถ้าตอนผสมสีถ้าใครไม่มีสีน้ำเงินแล้วอยากได้สีเขียวนะ อันนี้เอาไปใช้ได้นะคะ ก็สามารถเอาดำใส่ไปในสีเหลือง มันก็จะได้เขียว แต่มันจะออกเป็นเขียวเข้มๆ เขียวขี้ม้าอารมณ์นั้นนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้เขียวสว่างเท่าไหร่นะ ก็สามารถเอาไปใช้แทนสีเขียวได้เหมือนกันค่ะ สีมันจะไม่ค่อยชัดนะคะ ครูอรจะเทสลงในกระดาษให้ดูค่ะ สีก็จะอารมณ์แบบนี้ มันก็จะออกเขียวเหลืองๆนิดนึงนะ เขียวแบบหม่นๆนะคะ ประมาณนี้ ต่อไปสีแดงนะคะ ใส่สีดำลงไปในแดงนิดนึง แล้วก็คนให้เข้ากันเช่นเดิมค่ะ สีที่ได้ก็คือสีแดงเข้มหรือสีเลือดหมูนั่นเองค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นสีเลือดหมูนะคะ สำหรับใครต้องการเลือดหมูเราก็ผสมแบบนี้ได้เลยค่ะ สีสุดท้ายสีน้ำเงินนะคะ เอาสีดำลงไปในสีน้ำเงินนะคะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ จะได้เป็นสีน้ำเงินเข้มเข้มหรือสีกรมท่านั่นเองค่ะ ในกล้องสีมันจะไม่ค่อยเห็นสีชัดเจนนะคะ เพราะว่าสีมันจะค่อนข้างเข้ม เดี๋ยวครูอรเทสลงในกระดาษให้ดูค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับสีกรมท่าค่ะ อันนี้คือการไปเพิ่มน้ำหนักสีให้เข้มขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับสีดำนะคะ ที่เป็นการไปเพิ่มค่าน้ำหนักสีให้เข้มขึ้นค่ะ ขาวกับดำผสมกันจะได้เป็นสีเทานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามศิลปะแบบครูอรด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ